สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมากันในคลิปแรกนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างกองทัพปลา เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะน้อยมากเลยนะคะ ก็อายุสิบอ่าอายุห้าปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้ Crazy Dev เอาละค่ะ แล้วก็กลับมาที่เปิดร้านค้าคันเบ็ดเดี๋ยวนี้เขาบอก ให้คุณเดินไปที่นี่และซื้อคันเบ็ดนั้นมาราคาสองร้อยบาทแล้วก็ป้าย เราจะทำการตกปลาของเรากัน สามารถตกได้แค่สามครั้งด้วยนะ นี่ตัวละครเราน่ารักมากเลยนะ ถ้าไปทำมืออย่างเงี้ยลูก อะไรอ่ะ คลิกอย่างรวดเร็วนี่ก็จับปลา มาคุณจับปลาได้แล้ว นี่คือปลาที่เราจับได้ เอาไปวางตรงไหนตรงไหนก็ได้ และต่อสู้ซะ พอเริ่มการทำการต่อสู้เดี๋ยว ไหนอะต่อสู้ ฉันไม่เห็นตัวอะไรเลย อ๋อ นี่ไงมาละ ปลาของเรานั้นก็จะ ง่ำ ง่ำ กินแบบดุเดือด พลังชีวิตในฐานของเรานะคะ ตอนนี้ เอ่อ เต็มหลอดอยู่ ซึ่งเราตกปลาสีแดงยาวได้น้ำหนักนะคะ ไม่ใช่น้ำหนัก อันนี้ damage ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราควรจะไปตกปลา เอ้า ฉันจะไปตกปลา ร้านค้าเขาบอกให้ซื้อกล่องซื้อกล่อน กล่องเอามาทำอะไรเอ่ย อ๋อ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ สุ่มของสิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือ ว้าว ยู ซี เมื่อได้ ยู ซี แล้ว เขาให้เราไปไหนต่อ อ๋อ ไม่ใช่ เขาให้เราไปตกปลาต่อนี่นี่ ไม่ต้องมาอวดได้ไหม เลิกอวด ฉันจะตกปลาอย่างรวดเร็ว โอ้ย ปวดนิ้วข้อมือ ว้าว ฉันได้ สิ่งที่เรียกว่า Pixel Cry นายได้แบบฉันหรือเปล่า ว้าว ตัวโคตรใหญ่ Pixel Cry damage ร้อยหกสิบสองนะคะ น้องเป็นแบบทั่วไป ว่ามีโจรสลัด เราต้องทำการตกปลากันต่อ ตกปลา ตกปลา ทำท่าแปลกๆอะ โอ้ ปลาตกง่ายจัง ปลาสดใส ฉันได้ปลาสดใสมาอะไร เขาให้ไปคันเป็ดอีกอะ วางก่อน ปลาสดใส damage ยี่สิบเจ็ด แต่มากกว่าตัวใหญ่นี่ที่ ยี่สิบห้า นะ และน้องก็เป็นทั่วไปด้วย ไปที่ร้านค้าซื้อคันเบ็ดอันใหม่ เขายังคงสอนให้เราตกปลาแบบนี้อยู่ต่อไป ทำไมตกไม่ได้ล่ะ ไปจับปลาเพิ่ม นี่ไงก็จับอยู่นี่ไงเธอ เอ้ย ฉันไม่ได้จับปลาตรงไหนก่อน ตรงไหนที่ไม่ได้เรียกว่าจับ ว้าว ปลาครีบสีฟ้า ตกไหมตกไหมตกไหม เป็นการท่าตกที่ค่อนข้างเท่มากเลยอุ้ย ปลาพิกเซลคลายแต่แบบธรรมดานะ ตกอีกสักตัว มาแล้ว ปลาคลีบสีฟ้า น้ำหนักกิโลเดียว ว้าย ว้าว น้องยักษ์ วางไว้นี่นะ ตัวก็ใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่ หอยมุกเราสีขาวอร่าม สุดยอดมาก มันยิงอัตโนมัติเลย ไม่ทันทำอะไรเลย ไปที่ร้านค้าแล้วซื้อเบ็ดอันใหม่ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่สามพันเจ็ด ซื้อแบบมหากาพย์ คนไม่มีคันเบ็ดฮะ อ๋อ มันไม่มีสต็อกค่ะ ไม่มีสต็อกเนาะ ก็ต้องซื้อธรรมดาไป โอ้ แทบจะลงไปอยู่ในน้ำแล้ว
ว้าว นี่ใหญ่สุดแล้วปะเนี่ย Pixel Cry หกสิบเก้า damage แต่นี้ร้อยหกสิบสองตัวเขียวร้อยหกสิบสอง damage เลยนะ ตัวนี้ก็แค่สามสิบแปด
ไปร้านค้าดีกว่า ซื้ออะไรได้บ้าง ตอนนี้มีแปดพันแล้ว ยังคง โอ้ย ซื้อหกร้อยได้แล้ว ซื้อหมดเลยได้ไหม โอเค ตกได้เก้าตัว มา คันเบ็ดกิ่งไม้ คันเบ็ดกิ่งไม้ เออ ตัวอะไรอ่ะ นักดำน้ำลึก โอ้โห ชื่อปลาภาษาไทย โคตรจะแย่มาก เออ พิกเซลคลายอีกแล้ว บ่อนี้มีแต่พิกเซลคลายหรืออย่างไร จะไปจกพองเพื่อน จกไว้สั้น ตกพองเพื่อนพวกเจ้ามาเอง เออ สีเขียวแต่มันชื่อทอง ปลาตัวนี้ชื่อทอง แต่เหมือนปูเลย ทำไมแปลภาษาไทยเป็นทองล่ะ อุ้ย ว้าว ปลาหางเลื่อย เราจะยังไม่ขายปลาของเรานะคะ เราจะ เราจะเก็บพวกเขาไว้ก่อน เราจะหาเท่าที่หาได้ก่อน ถ้าเซตนี้ยังไม่มีตัวสีฟ้าจะเอาไปขายให้หมดเลย ตลาดของเราต้องการตัวนี้คุณมีไหม มี เอาตัวนี้ไป ฉันเพิ่งจะเห็น ว่าเขาต้องการสิ่งนี้ เขาต้องการปลาน้ำลึกเรามีไหม แล้วเขาให้อะไรเราวะ ที่เหลือในกระโปรงในกระเป๋าก็ไม่น่าจะมีอะไร ไม่มีเลย คุณต้องการปลาตัวอื่นแทนไหม โอเค เขาต้องการ Angler Fish Angler Fish ที่ตัวเล็กที่สุดคงจะเป็นตัวนี้ เอาไปให้เขาเพราะเขาต้องการ Angel Fish ไหน Angel Fish หายไปไหนแล้ว หกร้อยบาท คันเบ็ดที่เราจะซื้อคือสามแสนสี่ ซื้อมาแล้วนี่ ทุกคน ของผมหาย ออกเกมละ ออกเข้าใหม่ดีกว่า ของหาย สามแสนสี่หายไปแล้ว ไม่ มันหายบั๊กแล้ว อันนี้คือคันเบ็ด ในราคาสามแสนสี่ใช่หรือไม่ น่าจะใช่ ตกเลย ว้าว ปวดนิ้วมาก สีฟ้าเข้ม ปลาอะไรเอ่ยสีฟ้าเข้ม โอ้ดูตรงนั้นสิ กำลังเต้นอย่างเมามัน ว้าว เดิฟกลายพันธุ์ เหมือนไอตัวนั้นเลย เออ ปวดมือ ตัวอะไร ตัวสีฟ้าเข้มเหมือนกันเหรอ แต่มันเป็นตัวแรกที่ผมมีที่สุดแล้ว ผมจะไม่ให้พี่หรอกคุณซานต้า ผมจะเอาไปใช้เอง เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะ festival มากๆเลย ซึ่งผมขออนุญาตไม่ให้คุณ เพราะมันหายากมาก ฉันจะกลับฐาน และเอาสิ่งนี้ไปวางไว้ตรงนี้ ว้าว ตี หนึ่งจุดสามแปด เค เลยนะ แต่ผมมีปลาปากใหญ่หกกิโล โจมตีห้าร้อยกว่า นี่ไง มีฉลามเงินเฉยเลยอะ ฉลามเงินมาจากไหน น่าจะมาจาก quest อันนี้ล่ะโจมตีเท่าไหร่ ร้อยแปด อย่างน้อยก็โจมตีหนึ่งร้อยขึ้นนะ หาสิ่งที่เรียกว่า damage เกินร้อย แล้วก็พร้อมที่จะส่งคุณไปบวก แต่ในนี้ดูแล้วไม่มีอะไรเกินร้อยเลย คุณควรจะไปอยู่ที่ตลาดปลาซะนะ ใช่ แล้วควรควรไปอยู่ที่ตลาดปลา เอาไปว่าไปถามซานต้าก่อนว่าคุณมีอย่างอื่นไหม คุณมีอย่างอื่นหรือเปล่า ผมไม่มีกุ้งทอง ได้โปรดคันเพจจง restock ให้ผมเถิด ซื้อกล่องอาวุธก็ได้ สามหมื่นแปดซื้อเลย wave สามสิบสี่แล้ว สูงสุดที่เราทำได้คือสามสิบเก้า wave นะ แล้วคนตึงๆเขาก็ไปกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้คือที่ของฉัน ว้าว ดีนะที่เกมมันไม่ lag อ่ะ ผมไม่ใช่อุ้ยของขวัญฟรีคืออะไรอ่ะ รับได้ก็ไม่บอก ผมก็เล่นมาอยู่ตั้งนาน ผมจะทำให้รู้ว่าสายฟรี อย่างผมก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ และคุณอย่าโฟกัสชุดผม เพราะผมนั้นจำเป็นต้องเติม เพื่อที่จะได้มี character ที่ชัดเจน โอเคไหม เราจะเปิดกล่องได้อีกประมาณ สิบ นาที เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ร้านค้าเผื่อว่า แต่ตอนนี้เช้าแล้ว เช้าแล้วก็เปิดเพลงได้ เปิดเพลงซะ ไม่ มันไม่ใช่เพลง นี่ต่างหากคือเพลง เพราะมันไม่ใช่กลางคืนไง ถ้ากลางคืนมันจะมีลำโพงหลายตัวเกินไป ได้โปรดเอาของดีๆมาให้ผมด้วยเถิด ซึ่งไม่ drop เลย ได้โปรดเติมสินค้าอีก สี่สิบ วิ อีก สี่สิบ วิเขาจะกดเติมสินค้าให้ผม งั้นผมต้องรอ คุณเซนตา เขาต้องการปลาหมึกเหรอ เป็นปลาหมึกอันนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้คนละพันด้วย ต้องการหมึกแดง แต่ผมมีหมึกหมึกน้ำเงินน่ะ ก็ไม่ได้เหรอ แท่งใหม่สภาพอากาศใหม่สิ้นสุดในหนึ่งวันคืออะไร โอ้ my god กลเมธมีอะไร อุ้ย จะผ่านเว็บสามสิบเก้าแล้วหรือเปล่า ว้าว ไปเว็บสี่สิบแล้ว ซื้อนี่เลย คันเบ็ดสามแสนสี่ มันกำลังมีประกายด้วยล่ะ ผมกำลังจะตกมาในเร็วๆนี้ ว้าว เดิร์ฟกลายพันธุ์ เออ อาจจะไอบ่อยหน่อยนะ นี่ไงกุ้งทอง ในที่สุดแล้วก็มีกุ้งทองกับเขาแล้ว เออ และปลาสีน้ำเงินเข้มในกุ้งทอง กุ้งทอง damage สามร้อยกว่า ปลารังสีส่องแสง นี่ไง ผมกำลังจะเอาไปให้คุณ คุณรอสักครู่ ว้าว ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ได้คันเบ็ดมาใหม่สีม่วงเลยนะ ฉันจะแย่งตกกับคนอื่นตรงนี้ อุ้ย ปวดนิ้วอยู่นะเนี่ย ว้าว กุ้งแรงดัน อุ้ย อันนี้ดิ้นมาก ปวดนี่ปวดมือจริง โคตรปวดมือ โคตรปวดมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรปวดมือ มันไม่ถึงสักที ต้องสองนิ้วช่วยแล้วเนี่ย โอ้ย แก นิ้วจะล็อก ใช้สองมือช่วยแล้วเนี่ย นิ้วจะล็อก โอ้ my god ร้อยห้าสิบกว่า ร้อยหกสิบแล้ว เมื่อกี้คืออะไร ว้าว ตัวอะไรอะ มองยังไม่เห็นหน้าเลยทุกคนฉันได้ตัวใหญ่มาก น้ำหนักเท่าไหร่อะสี่ร้อยกว่าหรอ มานะ มันน้ำหนักยี่สิบแปดกิโลเอง แต่ตัวบอลออก ฉันขอทำการอะไรวะ ขอเคลียร์ทั้งหมดเลย ไหนวะ ไหน พี่ครับ ไหนครับ นี่ คนไม่เติมก็ทำได้ครับน้อง ว้าว โคตรเท่ damage หนึ่งหมื่นหกครับ เป็นไงล่ะ โคตรเท่ โคตรอันตราย ว้าว เราได้คันเบ็ดฟรีมาอีก เพราะฉะนั้นเราต้องตกก่อน สามเบ็ดสุดท้ายแบบจริงๆแล้ว มาดูกันว่าจะได้ไหม Let's go อันนี้ก็ โอ้ เมื่อกี้อะไรอ่ะ Silver Shark แบบสีทอง ฉลามเงินแบบสีทอง ปลายาง เหมือนปลาปักเป้าเลย ให้เบ็ดอันสุดท้ายตกสิ ตกสิเบ็ดอันสุดท้ายน่ะ เออเออ ปลายาง เอาไปว่าวางไปก่อนแล้วมันก็เริ่มแหลกแล้ว คอมเราเริ่มไม่ไหวแล้ว เกมที่มันดูง่ายๆ แต่ว่าเริ่มวางไม่ได้แล้ว นี่มันอะไรกัน โอ้ my god ทุกคน มันอาจจะแหลกและอาจจะแหลกมากๆ บ้านผมเองครับ คุณผู้ชม นั่นบ้านผมเองครับผม บ้านผมเองครับ เจ็ดสิบสามแล้ว ไปได้กัน ไปได้ไกล บอสตุ้ยไปแล้ว เจ็ดสิบสี่แล้ว เจ็ดสิบสี่แล้วครับ ว้าว แหลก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  ใกล้บ้านเกินก็ไม่ได้ คือ คือทุกคนที่มาหาผ่านหน้าบ้านเรานะ ต้องแหลกทุกคน คือแบบเหมือนวางยาพิษมากอะ คือต้องแหลกทุกคนเลย เปลี่ยนปลาเถอะครับ โอเค ฉลามเงิน มีแน่นอน เอาไปเลย เอ่อ หมึกแดงไม่น่ามีนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ ไม่ได้หมึกแดงเลยเนี่ย กลับไปดูบ้าน เจ็ดสิบห้าแล้ว ตอนนี้มาที่เว็บแปดสิบหกแล้วนะ และเลือดที่บ้านเรายังไม่ลดเลย พลังชีวิตเต็มเปี่ยม <laughs> มาดูกันว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อผมจะพูดมากได้นานขนาดนี้ เว็บ แปดสิบแปด ก็เริ่มไต่ไปช้าแล้วนะ ปลาหางเลื่อยเต็มเลยแหละ เอาไปเลย กุ้งทองเนี่ย กุ้งทองไม่มีตอนนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปด แล้วล่ะนะ แปดสิบแปด แล้วอันนะ แปดสิบเก้า แล้วอันนะ <coughs> อาจจะมีไอบ้างนะ เพราะว่าเจ็บคอมากๆเลยทุกคน เจ็บคอจริงๆแบบไม่ติงหนัง นี่ไงหมึกแดง หมึกแดงตัวแรกที่ในกระที่อยู่ในกระเป๋าในตอนนี้ สรุปเราผ่านมาทั้งหมดกี่เว็บนะ แปดสิบเก้า เว็บปะ โอเค คุณผู้ชม เราผ่านเว็บมาทั้งหมด แปดสิบเก้า เว็บนะคะ ดวงผมมีแค่นั้นแหละทุกคน ที่ผมจะได้ตก อุ้ยปลาอะไรอ่ะ ไม่เคยได้ หนึ่งในสามสิบเอ็ด ไม่เคยได้ ปลาระดับพิเศษ ปลาเหมือนปลากระเบนอ่ะใช่ปะ แต่มันเขียนว่าฉลามผีสิง เอาเป็นว่าหาที่วางให้คุณเขาก่อน โอเค วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันให้ด้วยกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะดูช่องผ่านทางไหน อย่าลืมที่จะกดใจให้ผมด้วย ไปละ สวัสดีครับ